ไปยืนเฝ้าเขาอยู่ทำไมนะแอน มันสนใจขนาด เมื่อคืนฉันไอ้นั่นเป็นเม็ดหนึ่ง ดีทู ทุ่มหนึ่ง แล้วก็ง่วง 4 ทุ่มกว่าๆง่วงก็นอนได้5 ชั่วโมง นอนได้ประมาณ5 ชั่วโมง แต่ถ้าเอามาดูเฉยๆไม่ต้องฉันเนี่ยได้6 ชั่วโมง เรานั่งดู มันเลยเวลาไปแล้วไง เลยเวลาฉันแล้วเนี่ยยาเนี่ย นอนได้6 ชั่วโมงแต่ฉันไม่ดี ฉันอาหารไม่ดี แต่ถ้าฉันไอ้ยาตัวนี้ไปเม็ดหนึ่งนอนหลับน้อยกว่าแต่ว่าฉันอาหารดีกว่า คราวนี้รู้วิธีแล้วถ้าต้องการนอนอย่างเดียวนี่ให้ดู ถ้าต้องการฉันดีนะให้เอาเม็ดหนึ่ง ได้ละสูตรเนี่ย คันคอหน่อยมีคันคอหน่อยนึง เป็นอะไรเพชรสังฆาตกับอะไรนะ
ฉัดฟ้า
กับฉัดฟ้าฉัดฟ้าชื่อธรรมดามันเรียกอะไร
มันมีสองชื่อเจ้าค่ะ ฉัดฟ้าก็เรียก
เนี่ยต้นตรงนี้ก็มีเหรอ
เจ้าค่ะ
ไอ้ดอกแดงๆนั่นน่ะ
เจ้าค่ะ
มีใครไม่เคยใช้ยาบ้างมีไหมเนี่ยไม่เคยกินยา มีไหมล่ะ ไม่น่าจะมี ดูนะไม่น่าจะมีเลย ก็มันเจ็บไข้ได้ป่วยนะตั้งแต่เด็ก ไม่เคยใช้ยามีไหม ไม่น่าจะมีในโลกนี้ นอกจากมันตายตั้งแต่อยู่ในท้องนั่น มันต้องใช้ยาแล้วมันตายแล้ว ถ้าลองได้เกิดมาแล้วเนี่ย ไม่มีใครนะไม่เกี่ยวข้องกับยา ดูนะ แทบจะร้อยทั้งร้อย ไม่น่าจะแทบนะวะน่าจะร้อยทั้งร้อยนะ ไม่ประเภทใดก็ประเภทหนึ่งวิธีรักษา ร่างกาย รักษาความเจ็บไข้ได้ป่วยของร่างกาย ไม่วิธีใดก็วิธีหนึ่ง ร้อยทั้งร้อยต้องเกี่ยวข้องกับสิ่งเหล่านี้ เพราะเหตุว่าเกิดมาแล้วเกิดมาแล้วต้องเจ็บ รู้ทั้งรู้อยู่แต่มันไม่แจ่มแจ้งนะมันไม่รอบคอบไม่ทั่วถึงที่ท่านว่าแทงตลอด รู้แจ้งแทงตลอด ตลอดไปบรรดาที่เกิดมาทั้งหมดนะดูสิเห็นไหม นั่นแหละคำว่าแทงตลอด นี่เป็นเฉพาะเราเป็นเฉพาะคนนั้นคนนี้ไม่ใช่นั่นไม่ตลอดทั่วถึง ถ้าทั่วถึงแล้วดูไปเถอะ ใครไม่เกี่ยวข้องกับยามีไหมเกี่ยวกับวิธีการรักษาร่างกายมีไหม ผู้หญิงคนหนึ่งลูกตายไง เดินอุ้มศพไปเรื่อยไปถามใครมีวิธีรักษาอะไร ไม่เจอสักคน ใครมีวิธีรักษาลูกที่ตายไปแล้วบ้างเนี่ย ไม่เจอเลยเดินไป ผู้เจ้ากำลัง เทศอยู่ นี่เรามียา แต่ว่า มีวิธีอยู่แต่ว่าเธอต้องไป หา ไปบ้านไหนไปให้ครบทุกบ้านนะแถวเนี้ย ไปขอเม็ดผักกาดเข้ามาหน่อยนึงแต่ต้องบ้านนั้นต้องถามเขาก่อนนะบ้านนั้นมีคนตายไหมถ้ามีคนตายใช้ไม่ได้ เม็ดผักนั้นเอามาใช้อะไรไม่ได้นะ นี่ก็เดินไปถาม มีคนตายไหมบ้านนี้มี ไปถามบ้านนั้นมีคนตายไหมมีถามบ้านนั้นมีไหมมี ใจเริ่มรู้แล้วเริ่มเข้าใจแล้ว มันไม่ใช่แต่ลูกเราตาย คนทั้งหมดนี่มันตายทั้งหมด เข้าใจแล้วเดินกลับมาเฝ้าพระพุทธเจ้าฟังเทศน์ ดูได้บรรลุธรรมหรือเปล่าเราจำไม่ได้ตรงนี้ พอถามไปทุกบ้านมันมีหมดแทงตลอดเลยเห็นไหมตอนแรกคิดว่ามีแต่เฉพาะของตัว ในบ้านนี้หมู่บ้านนี้มีทุกบ้านคนตายแล้วหมู่บ้านอื่นล่ะเหมือนกัน ประเทศนี้ล่ะทั้งประเทศเหมือนกัน ในโลกนี้ล่ะเหมือนกันหมด หมดทั่วถึงทุกสัตว์ทุกบุคคล สัตว์ทุกประเภท หมาเนี่ยดูสิเข้าโรงพยาบาลไปไม่รู้กี่หนละ มันไม่เข้าโรงพยาบาลมันก็หากินหญ้ากินอะไรของมัน ยามันรักษาตัวมัน ความสงสัยในแง่นี้ดับไปไม่เคยคิดนี่ คิดแต่แค่เฉพาะใกล้ๆคิดไปทั่วทั้งโลกนี่ หมดสงสัยว่ะ เกิดมาแล้วต้องเป็นอย่างนี้ โลกธรรมดาโลกร้ายแรงเป็นได้หมดทุกสิ่งทุกอย่าง แทงตลอดทั่วถึง ในแง่นี้แล้วนะแง่เกิดแล้วแก่แล้วเจ็บแล้วตายในแง่นี้ทั่วถึง มีอะไรอีกไหมมีต้องมีให้พิจารณาอีก แล้วพิจารณาให้เหมือนเดิมจากตัวเราออกไปสู่ภายนอกทั้งหมดทั้งโลกนี้ หรือจากไหนก็ได้แล้วพิจารณาเข้ามาจนกระทั่งมันแจ้งไปหมดทุกสิ่งทุกอย่าง ในโลกนี้มีใครยกเว้นความเป็นทุกข์ไหมอย่างนี้เป็นต้นเนี่ย ในโลกนี้มีใครไม่ต้องกินไหมไม่เป็นโรคหิวมีไหม ไม่มี ไม่มีเลย หิวแล้วอยู่เฉยๆได้ไหมไม่ได้ต้องขวนขวาย พ่อแม่ก็สอนวิชาหากินให้โตไปสอนวิชาหากินให้ ไปเรียนหนังสือไปเอานั่นไปทำนาไปทำสวนไป เรียนหนังสือไปหางานทำไปเพราะมันต้องเลี้ยงตัวเนี่ยมันหิวโรคประจำตัว หิว เหมือนกันไหมสัตว์ทั้งโลกนี่เหมือนกัน อย่าว่าแต่คนเลย สัตว์อื่นๆเหมือนกันหมด ชิคัจฉาปรมาโลคาความหิวเป็นโรคอย่างยิ่งเบียดเบียนเราตั้งแต่วันเกิดจนถึงวันตายเบียดเบียนสัตว์ทั้งโลกนี้ตั้งแต่วันเกิดถึงวันตาย ไอ้โรคอื่นยังมาวันนั้นวันนี้บ้างไอ้โรคหิวมาตั้งแต่วันเกิดดูสิ ความหิวเป็นโรคอย่างยิ่ง เราเป็นกันอยู่แต่มันไม่ตลอดไงปัญญามันไม่แทงไปตลอดนี่คือกองทุกข์ กองหนึ่งซึ่งหลีกเลี่ยงไม่ได้มีประจำตัวตั้งแต่วันเกิดถึงวันตาย ของทุกสัตว์ทุกบุคคล เอาสิมันแน่ไหมวะสติปัญญาลงมาได้เกิดขึ้นมาอย่างเงี้ยแทนที่จะยินดีอร่อยอร่อยไปอย่างเงี้ยมันใช้มันจะกลับเฉยๆนะ มันแค่บรรเทาความทุกข์ไปสิ่งสำคัญคือจิตนั่นดิ ไปหลงยินดียินร้ายกับมันเนี่ยจะหาเหตุไปเกิดอีกแล้ว เพียงแต่เพลิดเพลินกับสิ่งเหล่านี้หาเหตุไปเกิดอีกแล้วนั่นเหรอ แล้วต้องไปเหมือนเดิม ไปตั้งแต่เกิดมาหิวเบียดเบียนไปหาอยู่หากิน ร่ำเรียนวิชามา เกิดในหมู่บ้านโจรก็ต้องศึกษาวิชาโจร พวกโจร500เรียนวิชาโจรไปละไอ้นั่นไปลักขโมยไอ้นี่ไปงัดแงะไปอะไรก็แล้วแต่ ดูท่านน่ะ เรื่องเดียวเนี่ยแต่มันตีความไปทั่วทั้งโลกนี้ ความจริงเสมอหน้ากันหมด เรื่องที่เป็นอยู่กับเราทุกวี่ทุกวันเนี่ย เราคิดไปคิดมาดูไปดูมาเนี่ยมันเหมือนกันหมดทั้งโลก ไม่เห็นมีใครหลีกพ้นสักคนเดียว สัตว์สักตัวเดียวยังไม่มี ความทะเยอทะยานความอยากอะไรต่างๆนานามันเกิดมาจากไหนเนี่ยเกิดมาจากเราเห็นว่าอันนั้นดีกว่า ไอ้แบบนี้ดีกว่าแบบนู้นดีกว่าไปเรื่อย <coughs> เห็นว่าดีกว่าก็ต้องดิ้นรน ดิ้นรน ทำกรรม ทั้งดีทั้งชั่วสลับกันไป ความสุขก็เกิดขึ้นมาความทุกข์ก็เกิดขึ้นมา มันแยกจากกันไม่ได้เลย สิ่งที่น่ายินดีกับน่ายินร้ายมาด้วยกัน สิ่งที่ต้องการกับสิ่งที่ไม่ต้องการมาพร้อมกันหมดจะเลือกเอาไม่ได้เนี่ย ไม่เลือกไม่ได้เลยลองว่าเกิดมาแล้วนี่เลือกไม่ได้ จะไม่กระเทือนใจไม่มี เป็นกฎตายตัวอยู่อย่างเงี้ยเลือกไม่ได้นะถ้าเกิดมาแล้วเลือกไม่ได้เลย จะเอาอะไรให้มันสมหวัง ให้มันดีไปทุกสิ่งทุกอย่างสบายทุกสิ่งทุกอย่างไม่เคยมีในโลก แต่การไหนๆก็ไม่เคยมี อนาคตข้างหน้าไม่มีเหมือนกัน มันเบื่อดูไปดูมามันเบื่อมันเกิดทำไมเกิดมาเกิดทำไมเนี่ยจะเกิดทำไม ไม่อยากเกิดแล้วทำไงพระเจ้าชี้ทางไว้แล้ว พระเจ้าชี้ไว้ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วครูบาอาจารย์ ฝึกฝนไปฝึกฝนไปตามพระเจ้าได้ชี้บอกเราอีกชี้ต่อเนื่องกันมาเรื่อย ยิ่งเห็นเท่าไหร่มันยิ่งไม่อยากเห็นเท่าไหร่มันยิ่งเบื่อหน่าย อันนี้เบื่อหน่ายแล้วสภาพใจเป็นไงมันกลับรู้สึกว่าอยู่ได้สบายๆนะ เนี่ยข้อสำคัญตรงเนี้ยผลที่มันเกิดขึ้นมา รู้สึกว่าจิตใจมันพออยู่ได้สบายๆกว่าเดิมแฮะ ทั้งที่ไม่ต้องการ กินดีอยู่ดีอะไรแล้วแต่ใจมันสบายกว่าเดิม ถ้ายิ่งทำได้ถึงที่สุดมันยิ่งจะไม่สบายใหญ่เลย ยิ่งสบายใหญ่ นั่นจุดมุ่งหมายของศาสนาแล้วพระเจ้าชี้ไว้ตรงนั้น ทำไปแล้วใจสบายแบบธรรมนะไม่ใช่สบายใจได้ อะไรเขาได้ดังใจแล้วได้ด่าเขาแล้วได้อะไรเขาอย่างนี้แล้วเนี่ยมันไม่ใช่ สบายแบบธรรมมันปลดเปลื้องภาระไปเรื่อยๆภาระของหนักที่เคยแบกเคยหามไว้ ค่อยปลดเปลื้องออกไปออกไปออกไป เบา เบามาก็เริ่มผ่องใสขึ้นผ่องใสขึ้น ทำไปไม่หยุดไม่ถอยมันมรรคผลนั่นน่ะ มรรคผลจะบังเกิดแก่ผู้นั้นนะ ผู้นั้นจะค่อยๆหลุดพ้นออกไปนะ ดูปฏิบัติธรรม เรื่องอะไรก็แล้วแต่เถอะลองได้จับหลักมันได้นี่มันกลายเป็นธรรมไปหมด ช่วยตัวเองให้ได้ ยกตัวเองให้ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปในทาง แย่ลง หลักธรรมคำสอนที่ดีวิธีการประพฤติปฏิบัติที่ดีกำลังถูก บิดเบือนเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ ต้องรีบทำจริงๆ กลายเป็นการค้าการขายไปหมดขายสวรรค์ขายนิพพานขายครูบาอาจารย์ บริจาคเท่านั้นจะได้ไปสวรรค์ชั้นนั้นบริจาคเท่านั้นไปสวรรค์ชั้นนั้นไม่ทราบอะไรมา ขายของ ได้เท่านั้นเหรอศาสนาพุทธสอนได้แค่นี้เหรอไม่ใช่ไม่ใช่เลยนอกเรื่องไปเลย ต่อไปมันหนักกว่านี้ เดี๋ยวนี้ยังมีทางนั้นยังอยู่ ทางนั้นยังเดินได้อยู่นะ เดินรีบเดินเข้า เหมือนท่านตะโกนบอกมาเลยยังมีอยู่หน้าทางนั้นน่ะ หาให้พบแล้วเดินไป ทางอื่นไม่มีถ้าเธอไม่ต้องการทุกข์ไม่มีทางอื่นเธอหาทางนั้นให้เจอ เอาไปไปพอแล้วไป